การเดินหมื่นเก้าดีต่อสุขภาพอย่างไร และต้องเดินกี่ก้าวถึงจะลดความอ้วนได้ Into Health มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Into Health Podcast นะคะ Podcast สุขภาพดีๆที่มีสาระค่ะ วันนี้นะคะก็เช่นเคยค่ะ เราได้จั่วหัวไปแล้วว่าการเดินนั้นสำคัญต่อสุขภาพยังไงนะคะ อย่างที่เราทราบกันดีค่ะว่าการเดินเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมทางกายหรือว่า physical activity นะคะ ในชีวิตประจำวันของเรา เราเดินกันเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันเราก็ว่าได้นะคะ แต่จะทราบกันไหมคะว่าการเดิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน ที่เราเคยได้ยินกันนั้นนะคะ จริงๆแล้วตัวเลขเนี่ยมันมาจากไหน แล้วเราต้องเดินถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ถึงจะลดความอ้วนได้หรือเปล่านะคะ วันนี้ค่ะพลอยได้รับข้อมูลดีๆจากนิตยสาร Women Health ของประเทศอังกฤษนะคะ เขาได้พูดถึงเรื่องของ How many steps to lose weight? Why ten thousand steps a day might not be the right number for you นะคะ ก่อนอื่นเลยพลอยขอพูดถึงประโยชน์ของการเดินก่อนนะคะ การเดินเนี่ยมีประโยชน์ไม่แพ้กับการออกกำลังกายประเภทอื่นๆเลยนะคะ อย่างแรกก็คือช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดความเจ็บป่วย เช่นโรคเบาหวานประเภทที่สองนะคะ แล้วก็โรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ นอกจากนี้ก็คือยังช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคภาวะสมองเสื่อมและมะเร็งบางชนิดนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ จากการศึกษาวิจัยนะคะ เขาก็พบว่าการเดินเร็ว สิบ นาทีต่อวันนะคะ สามารถลดความเสี่ยงการเกิดการเสียชีวิตก่อนกำหนดได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และอย่างประโยชน์อย่างที่สองก็คือมันง่ายและฟรีค่ะ เพราะว่าของฟรีและดีก็ยังมีอยู่ในโลกนะคะ ก็คือการเดินนั่นเองค่ะ มันง่ายและฟรีมาก และก็ง่ายต่อการที่เราจะเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ เราลองมาดูกันสิคะว่าค่าเฉลี่ยการเดินต่อวันของคนในอังกฤษเนี่ยเขาเดินกันกี่ก้าวต่อวันนะคะ จากในนิตยสาร Women Health นะคะ เขาก็ได้บอกว่าค่าเฉลี่ยของ เอิ่ม การเดินนะคะ ของคนในอังกฤษเนี่ย จริงๆแล้วเป้าหมายอยู่ที่ เป้าหมายเนี่ยทุกคนก็มีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ใช่ไหมคะ ต่อวัน แต่ของคนอังกฤษเนี่ยค่ะ เฉลี่ยแล้วเนี่ยอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยสามสิบหก ก้าวต่อวันนะคะ ก็คือยังถือว่าเกินค่าเฉลี่ยนะคะ ซึ่งค่าเฉลี่ยก็คือ ห้าพัน ก็คือเกินค่าเฉลี่ยมาเล็กน้อยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วพวกเขาเนี่ยควรจะเพิ่มความฟิตมากกว่านี้นะคะ อันนี้ในนิตยสารบอกนะคะ แล้วก็ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของชาวอังกฤษเนี่ยมีความพยายามที่อยากจะเดินให้ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต่อวันนะคะ และ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของชาวอังกฤษเนี่ยได้มีการใช้ตัวช่วยในการมอนิเตอร์การเดินนะคะ หรือว่า monitor step เขานั่นเองนะคะ แต่ยังไงก็ตามค่ะ ค่าเฉลี่ยการเดินของเขาเนี่ยก็ยังไม่ถึง อ่า เขาเรียกว่าอะไร หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต่อวันนะคะ ก็เรียกว่าอ่ะเกิน เกินครึ่งก็แล้วกันนะคะ ส่วนมาดูของฝั่งของประเทศ อ่า ออสเตรเลียนะคะ อันนี้พลอยหาเพิ่มเติมนะคะ เพิ่มเติมก็คือของฝั่งออสเตรเลียเนี่ย คือก็ค่อนข้างน่าตกใจเหมือนกันว่าการเดินของเขาเนี่ย ค่าเฉลี่ยเนี่ยนะคะ ก็คือ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้า ต่อวันนะคะ แต่ก็เท่าที่พลอยเห็น อันนี้คือจากที่ใช้ชีวิตประจำวันที่นี่นะคะ เขาก็เดินกันเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ไม่มีใครที่ คือคนที่เนี่ยเขาจะมีความ concern เรื่องการออกกำลังกาย แล้วก็มีเรียกว่าเขาจะเน้นการป้องกันมากกว่าการรักษาโรค เพราะฉะนั้นคนที่เนี่ยเขาถามว่าเดินเยอะไหมคนเขาก็เดินกันเป็นปกติ แล้วก็เขาก็ชอบออกกำลังกายด้วยนะคะ แล้วในที่เนี่ยเขาก็ยังบอกว่าถ้าเดินเพิ่มอีกสักประมาณ สามพัน ถึง สี่พันเก้าร้อย เนี่ย ก็จะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ อ่า เราเซตกันไว้อย่างเงี้ยนะคะ กลับมาที่ประเทศเราค่ะ ประเทศไทยนะคะ อ่า ในค่าเฉลี่ยที่พลอยได้ไปหาข้อมูลมาเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าค่าเฉลี่ยการเดินของคนไทยนะคะ อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ก้าวต่อวันนะคะ ซึ่งถือว่าต่ำกว่าค่ามาตรฐานก็คือถ้าเทียบ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เนี่ยเป็นเป้าหมายใช่ไหมคะ ครึ่งหนึ่งก็คือ ห้าพันเก้าร้อย ของบ้านเราเนี่ยก็คือยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยทั่วไปนะคะ ค่าเฉลี่ยของเขาก็คือ ห้าพัน บ้านเราก็ยังต่ำกว่านะคะ จริงๆก็ทั้งสาธารณสุขแล้วก็องค์กรอื่นๆเขาก็มีการรณรงค์ให้คนไทยเป็นคนไทยไร้พุง อันนี้พลอยเคยได้ยินมา แต่พลอยไม่รู้ว่าโครงการของใครนะคะ แต่ แต่เคยได้ยินโครงการนี้ แล้วก็หลายๆ หลายๆที่เขาก็สนับสนุนให้คนไทยเนี่ยเหมือนกับเริ่มหันมาสนใจการ การออกกำลังกายโดยเฉพาะการเดินให้ได้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต่อวันนะคะ ส่วนเลข หนึ่งหมื่นเก้าพัน ที่ทุกคนใช้เป็นเป้าหมายหรือว่าเป็นตัวอ้างอิงเนี่ยนะคะมันมาจากไหนนะคะ จริงๆก็เกิดจากนักวิชาการชาวญี่ปุ่นนะคะ เป็นคนคิดค้นเครื่องนับก้าวรุ่นแรกนะคะ ในช่วงโอลิมปิกเกมนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะคะ เขาก็ได้ตั้งสมมติฐานใน ใน Women Health เนี่ยนะคะ เขาบอกว่าเขาได้ตั้งสมมติฐานว่าถ้าคนเดินจากปกติเนี่ย สี่พันเก้าร้อย ต่อวันเนี่ยเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต่อวันเนี่ย พวกเขาก็จะเผาผลาญแคลอรี่เพิ่มขึ้น ห้าร้อย แคลอรี่นะคะ ซึ่งในทางกลับกันการเพิ่มขึ้นของกิจกรรมประจำวันเนี่ย จะสะท้อนให้เห็นถึงปริมาณพลังงานที่ถูกเผาผลาญไปนั่นเองค่ะ แต่อีก ในข้อมูลที่พลอยหาเพิ่มเติมเนี่ย ก็คือนักที่เป็นนักวิชาการชาวญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ เขาได้คิดค้นเครื่องนับก้าวเนี่ยนะคะ ในช่วงโอลิมปิก หรือว่าเป็นช่วงโตเกียวโอลิมปิกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งเจ้าเครื่องเนี่ยเขาให้ อ่าเขาก็ได้เหมือนกับว่าให้ชื่อของมันเนี่ยนะคะว่าแมนโปกไกซึ่งแปลว่า ten thousand step meter นั่นเองนะคะก็เลยเป็นที่มาของตัวเลข หนึ่งหมื่นเก้าพัน นั่นเองค่ะแต่ไม่ว่าจะยังไงนะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยถามว่า แคลอรี่ที่เราเดินเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพัน เนี่ยมันจะได้ถึงห้าร้อยแคลอรี่เลยเหรออย่างเงี้ยนะคะโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันจะประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อยแคลอรี่นะคะต่อ หมื่นเก้าพัน ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแคลอรี่ที่เผาผลาญเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ หลายๆปัจจัยเลยนะคะอย่างเช่น น้ำหนักตัวของเราเองนะคะเราเดินเนี่ยเราเดินช้าหรือว่าเราเดินเร็วอันนี้คือจริงๆมันไม่มีสมการตายตัวว่า x step จะเท่ากับ y แคลอรี่นะคะหรือว่าจำนวน step เท่านี้จะเท่ากับการ burn กี่แคลอรี่เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยด้วยกันนะคะแล้วต้องเดินเท่าไหร่ถึงจะลดความอ้วนได้นะคะในที่เนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าเดินด้วยจังหวะนะคะหรือว่า pace เนี่ยค่ะก็คือสาม ไมล์ต่อชั่วโมงเนี่ยนะคะก็คือ เดินด้วยความเร็วสามไมล์ต่อชั่วโมงก็จะสามารถเผาผลาญได้มากถึงสามแคลอรี่ต่อหนึ่งนาทีนะคะหนึ่งไมล์เนี่ยนะคะก็คือเท่ากับ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรนั่นเองนะคะก็คือเหมือนเท่ากับว่าการเดินเนี่ยมันก็จะเท่ากับสามกิโลแคลเอ้ยสามแคลอรี่ที่ burn ไปต่อนาทีนะคะหรือแปดสิบแคลอรี่ในสามสิบนาทีแต่ยังไงก็ตามนะคะการเพิ่มอัตราการก้าวเป็นจากสามไมล์เป็นห้าไมล์เนี่ยนะคะก็จะสามารถเพิ่มการเผาผลาญเนี่ยนะคะได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบแคลอรี่นะคะสำหรับการเดินสามสิบนาทีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็นตัวเลขคร่าวๆเฉยๆนะคะเพราะว่าการเผาผลาญของแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันแล้วก็จำนวนแคลอรี่เนี่ยมันอาจจะขึ้นหรือลงเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยมากไม่ว่าจะเป็นอายุน้ำหนักอะไรต่างๆมากมายนะคะกิจกรรมที่เราทำการเดินต่างๆนะคะซึ่งตัวเลขเนี่ยเป็นแค่ตัวเลขคร่าวๆเฉยๆนะคะ แล้วเราจะเพิ่มความหนักของการเดินได้ยังไงนะคะใน Women Health เนี่ยนะคะเขาก็ได้คำแนะนำจาก Personal Trainer นะคะว่าสำหรับคนที่มีเป้าหมายเพื่อที่จะลดน้ำหนักเนี่ยเขาแนะนำให้เดินโดยเฉลี่ยนะคะ ห้าพัน ถึง เจ็ดพันเก้า ต่อวัน โดยที่เขาบอกว่าเป็น quality step นะคะก็คือเป็น step ที่มีคุณภาพนั่นเองเป็นก้าวอย่างมีคุณภาพคือยังไงก็คือต้องเดินแบบเหมือนกับว่าเดินเร็วหรือว่าเดินขึ้นทางชันนั่นเองนะคะเพราะว่าการเร่งความเร็วในการเดินและการเดินขึ้นเนินเนี่ยมันจะช่วยให้เพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจและนั่นก็คือเป็นช่วงของการที่ร่างกายของเราเกิดการเผาผลาญนั่นเองค่ะและเมื่ออัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยสูงขึ้นประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งต่อนาทีเนี่ยนะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับอายุของแต่ละคนนะคะ ซึ่งก็คือโดยประมาณก็คือ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ maximum heart rate หรือว่าอัตราการเต้นของหัวใจสูงสุดของแต่ละคนนะคะ ซึ่งจะคิดได้จาก เอาตัวเลข สองร้อยยี่สิบ นะคะ ลบกับอายุก็จะได้ จำนวนของ maximum heart rate นะคะ หรือว่าอัตราการเต้นของหัวใจสูงสุด แล้วเราก็มาคำนวณว่าเราจะเดินยังไงให้ได้อยู่ในระดับ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เปอร์เซ็นต์ นะคะ ของ maximum heart rate ตัวนั้นนะคะ ซึ่งเนี่ยแหละค่ะ ก็จะทำให้เราเข้าสู่โซนของการเผาผลาญหรือว่า fat burning zone นั่นเองนะคะ แล้วก็ไขมันก็จะถูกใช้เป็นพลังงานหลักด้วยนะคะ ในการเดินนะคะ มันเป็น moderate cardio exercise นะคะ ก็ถือว่าเป็นการใช้หรือว่าดึงไขมันเป็นพลังงานหลักนั่นเอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ยังไงก็ตามค่ะ ใน Women Health เนี่ยเขาก็มีทริคเล็กๆนะคะ ให้ลองหัดเดินค่ะว่า สามสิบ นาทีในการเดินเนี่ย ลองแบ่งการเดินออกเป็น สี่ เฟสด้วยกันนะคะ เฟสแรกเนี่ยก็คือ ห้า นาทีแรกมันจะเป็นการ วอร์มอัพนะคะ ก็คือเดินด้วยความเร็วปกติเนี่ยแหละค่ะ คงที่ให้รู้สึกสบายๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเฟสที่สองก็คือนาทีที่ห้าถึงนาทีที่สิบห้าเนี่ย เราก็จะเริ่มเดินเร็วละ โดยในเฟสนี้เนี่ยนะคะ เขาก็จะลองให้เป็นเดินเร็วสลับกับการพักหนึ่งนาทีนะคะ เดินเร็วหนึ่งนาที จากนั้นก็พักหนึ่งนาทีนะคะต่อไปพอเข้าเฟสที่สามก็คือนาทีที่สิบห้าถึงนาทีที่ยี่สิบห้าเนี่ย ก็จะให้เดินเร็วสลับกับพักนะคะ โดยเดินเร็ว สี่สิบ วินาที และพัก ยี่สิบ วินาที และเฟสสุดท้ายคือเฟสที่สี่ค่ะ ก็คือ ห้า นาทีสุดท้ายก่อนที่เราจะเสร็จสิ้นเนี่ยนะคะ ก็คือให้ลดความเร็วในการเดินก็คือเดินช้าลงกว่าเฟสที่สาม แล้วก็เดินไปเรื่อยๆอย่างมั่นคง แล้วก็ เดินให้สบายๆเพื่อที่จะเหมือนกับว่าทำให้ร่างกายเนี่ยได้เกิดการพักฟื้นนะคะ วิธีง่ายๆนะคะที่จะทำให้การเดินเนี่ย ดูไม่น่าเบื่อนะคะ อย่างแรกเนี่ยเราก็สามารถที่จะชวนเพื่อนหรือว่าชวนคนใกล้ตัวเราเนี่ยนะคะ มาเดินด้วยกันนะคะ เพื่อจะเป็นการออกกำลังกายนะคะ แล้วก็เราเหมือนกับว่าเราออกกำลังกายแล้วเราก็มีบัดดี้ไปด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่มีใครว่างเดินเป็นคู่เรานะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็สามารถที่จะฟังเพลงไปด้วยเดินไปด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็หรือว่านอกจากจะฟังเพลงแล้วนะคะ หรือว่าถ้าเราอยากจะใช้เวลาเดินเนี่ยให้มีประสิทธิภาพเนี่ย ก็สามารถฟังพอดแคสต์ได้นะคะ โดยเฉพาะ Into Health นะคะ ก็ถือว่าเป็นการใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ด้วยนะคะ เดินด้วยนะคะ ได้ลดความอ้วนด้วย แล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะคะ และอย่างสุดท้ายค่ะ ลองเก็บสถิติเพื่อท้าทายตัวเองในแต่ละวันนะคะ สำหรับบางคนที่มี Smart Watch นะคะ เขาก็สามารถที่จะนับสเต็ปได้นะคะ ดูสเต็ป ได้เลยนะคะ จากนาฬิกานะคะ หรือว่าถ้าใครที่ไม่มีเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ มือถือของเราเนี่ยแหละค่ะ คือสมาร์ทโฟนเดี๋ยวนี้นะคะ ก็สามารถที่จะนับสเต็ปให้เราหรือว่านับก้าวให้เราได้นะคะ ซึ่งการที่เราเก็บสถิติเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นความท้าทาย แล้วก็เป็นการ challenge ตัวเองอย่างหนึ่งว่าเราอยากจะทำให้ได้ดีกว่าวันเมื่อวานนะคะ เราก็เหมือนกับว่าเรามีเป้าหมายในการเดินนั่นเองค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ความท้าทายทำให้เกิดการพัฒนาในตัวเองนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ นอกจากจะมีเครื่องอุปกรณ์ในการช่วยการนับก้าวแล้วเนี่ย อย่าลืมนะคะ การเดินเนี่ยรองเท้าก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน ควรที่จะใส่รองเท้าให้กระชับเดินได้อย่างมั่นใจนะคะ และนี่ก็เป็นสาระสุขภาพดีๆที่พลอยนำมาฝากในอาทิตย์นี้นะคะ สำหรับอาทิตย์หน้านั้นจะเป็นยังไงก็ต้องฝากติดตามด้วยนะคะ ในช่องทางของเราก็จะมี SoundCloud YouTube นะคะ แล้วก็ Spotify ด้วยค่ะ ทุกเช้าวันอาทิตย์นะคะ ก็มาเจอกันแบบนี้ได้ค่ะ ขอบคุณที่รับฟังสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ